เดือนหก ก่อนที่จะทำพิธีเลี้ยงศาลปู่ตา ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกท่าน ทับสาม ได้รับมอบหมายให้มานำเสนอในหัวข้อการเซ่นไหว้ปู่ตา การเซ่นไหว้ปู่ตามีความหมายและความสำคัญดังนี้ค่ะ
ชาวอำเภอสำโรงทาบ
เซ่นไหว้ปู่ตา หรือที่ชาว
อำเภอสำโรงทาบต้องมีศาลไว้อยู่ บริเวณที่มีน้ำและหนอง หรือต้นไม้ใหญ่
นม และน้ำเปล่า สำหรับ
อ่าค่ะแหมห้อง เนาะ นะคะอ่าเพื่อไม่ให้การ
แตงงอมีตั้งแต่เมื่อใด ไม่มี สาม
เรื่องทางแต่ง ผ้าสีลาย
และนิยมถักดอก
บางคนจะมีแม่มด แมวมองรำไปเพื่ออะไรคะลูก ใช้วิธีการต้มแล้วก็ย้อม อะไรคะ อะไรคะ
ชาวกุยก็จะมีการเลี้ยงช้าง
จริงๆแล้วนะนักเรียนเวลาเราไปค้นคว้ามาเนี่ยเราจะพบว่า